สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่เล็กน้อย ปอบอีเหลือง โอ้โห ไหนบอกไม่สนใจ เดี๋ยวนี้ขยัน ขยันมาก มีความภูมิใจไหม มีความภูมิใจมากไหมอะ หาค่าเทอมให้ลูกได้ หาค่ากับข้าวให้ลูก ค่าอยู่ค่ากินให้ลูกได้เนี่ย แต่ก่อนว่าให้ทุกช่องว่าเขาเห็นแก่เงิน ว่าให้ไอ้ไหล โอ้โห ไอ้ไหลต้องหาเงินตัวเป็นเกลียว เดี๋ยวนี้กูเห็นปอบอีเหลืองหาเงินตัวเป็นเกลียว อวดด้วยนะ หาเงินตัวเป็นเกลียวไม่พอ อวดด้วย มีการอวดโอ้ โอ้โห ไม่รู้ว่าไปหลอก FC กี่คนแล้วให้โอนน่ะ เดี๋ยวทำบุญนะคะ เดี๋ยวทำบุญนะคะ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ แต่พอสุดท้าย มึงโพสต์อ่ะ โอ้โห มึงได้ภูมิใจมากได้จ่ายค่าเทอมให้ลูก คุณท้องคุณเท้า คุณตีน สัตว์ มึงอยากอวดอ่ะ แล้วมึงบอกว่าไม่มี สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก อ้าว ปอบอีเหลือง ต่อว่าหน่อยสิ ไหนอะ แต่ก่อนนี่ว่าให้ไอ้ไหลนี่ ไอ้ไหล ทั้งอีตับเป็ดเลยอะ ว่าให้ไอ้ไหลนี่ จอมอัดคลิป จอมอัดเสียง เนี่ย ไอ้ไหลจอมอัดเสียง อัดคลิป เป็นไงล่ะ สิ่งที่อีตับเป็ดพูดออกมา รู้นานแล้ว ได้ดูนานแล้ว คลิปเสียงคลิปนี้ พวกมึงไม่อัดเสียงเหรอ ด่ามันหน่อยสิ ด่าหน่อยสิ อัดหาเหี้ยอะไร จริงไหม อีตับเป็ด มึงก็ต้องการหลักฐานที่ยืนยันได้ไง เหมือนไอ้ไหลเลย ไอ้ไหลก็มันต้องการหลักฐานยืนยันว่า สิ่งที่มันเอามาเปิดน่ะ คือความจริง คลิปเสียงที่มันคุยกับมึงอ่ะ มึงจะไปหลอกทุกคนน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ไหลโกหก ไอ้ไหลโกหก มันเหมือนกัน พอมันเอาคลิปเสียงที่มึงพูดมาเปิด มึงก็บอกว่ามันจอมอัดคลิป จอมอัดเสียง อันนี้อะไรอ่ะ มึงก็ต้องการหลักฐานนี่ มึงถึงส่งคนของมึงไปอัดคลิปเสียงอ่ะ จริงไหม ไม่งั้นมึงไม่ให้อัดคลิปเสียงหรอก ดูโยนคำถามแต่ละคำถามอ่ะ ตั้งใจมากเลยใช่ไหม ที่จะให้ผัวเป็นคนผิดเนี่ย กูบอกแล้ว มึงอะต้องการแพะไง มึงต้องการแพะในการหย่าของมึง แพะรับบาปนะ ไม่ใช่แพะที่จะไปเลี้ยงกินหัวอาหาร แพะรับบาป ใครก็ได้ที่มารับผิดแทนมึง เรื่องนี้ เรื่องการหย่าในเมื่อ โซเชียลจะได้ไม่ต้องโทษว่ามึงเป็นคนผิด หย่ากันเพราะมึงผัวมึงมีชู้ มึงต้องการดูดีเป็นราชินีแบบโอ้ยดูดีผัวนอกทำงานตัวเป็นเกลียวผัวนอกใจ มึงต้องการคนผิดไง แต่เผอิญมันไม่มี เผอิญมันไม่มี มึงก็เลยจำเป็นจำไปต้อง ใส่ร้ายแม้กระทั่งเพื่อนน่ะ มึงไม่สงสารมันเลย แล้วจู่ๆปอบอีเหลืองแม่นอกไส้ของมึงอ่ะ บอกว่าไอ้ร้อยเอ็ดเนี่ยบิดเบือนเหรอ โอ้โห ผู้หญิงที่ถามอ่ะ ผู้หญิงที่ถามอ่ะอีกาเกีย มันไม่ได้พูดแบบนั้นมันไม่ได้พูด มันไม่ได้ถามว่ามันไม่ได้พูดสื่อคำถามว่าต้องไปชักว่าวต้องนู่นนี่นั่น แต่ก่อนมึงก็แปลแบบนี้เนี่ย เห็นไหมไอ้ร้อยเอ็ดมันยังบอกว่าสมมุตินะ สมมุติ มึงก็เหมือนกัน ปอบอีเหลืองมึงแต่ก่อนมึงก็บอกว่าอีฉันคิดว่าอีฉันคาดว่า ตาชาญน่าจะเตะยายสมควรตาชาญน่าจะทุบตียายสมควรมึงก็คาดว่า มึงก็คาดว่าเหมือนกัน เห็นไหม แต่พอทุกคนเอามาพูดมึงบอกว่าเขาบิดเบือนมันไม่ใช่มันเป็นนิสัยของเขาอีสัตว์ แต่ก่อนนิสัยแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยที่มึงพูดเนี่ยเป็นนิสัยของมึงเหรอมึงทำเอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊อย่างเงี้ย นิสัยของมึงเหรออีสัตว์ แม่ ด่าทุกคนด่าไฟแลบอ่ะ อย่าหาว่ากูว่าเลยนะ กูเนี่ยด่าเป็นเพราะมึงเลย กูด่าเป็นเพราะมึงเลยกูดูมึงเนี่ยกูบอกแล้วว่ากูเป็นแฟนตัวยงกูด่าเป็นเพราะมึงกูไม่เคยรู้หรอกว่าการพูด ของนักเขียนเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้กูก็เลยเลียนแบบ จิตวิญญาณของนักเขียนต้องใส่ร้ายคนอื่นต้องมองโลกแบบ บิดเบือนแบบมึงเนี่ย นักเขียนเขาต้องเป็นแบบนี้เหรอวะ เออ กูก็เลยลอกเลียนจากมึงนั่นแหละ มึงบอกว่า ไอ้ร้อยเกินน่ะ มันบิดเบือน อีกากีมันไม่ได้ถามแบบนั้น มึงก็รู้นี่ มึงก็รู้ มึงก็แปลทุกอย่างเหมือนกันกับไอ้หนุ่มร้อยเกิน มึงก็แปลเหมือนกันนี่แต่ก่อนน่ะ ขนาดไอ้ไหลพูดนิดนึงอ่ะ มึงแปล อีฉันคิดว่าไอ้ไหลอ่ะ มันคงเงี่ยน มันคงนู่นคงนี่ แต่กูดูมึงนะ ผัวไม่ทำงานให้มึงอ่ะ ผัวไม่ทำการ ไม่ส่ง ไม่ทำการบ้านให้มึงนานแล้วนะ กูเห็นมึงแลบลิ้นปิ้นตาในเพจนู่นเพจนี่อ่ะ โอ้โห มึงเหมือนมึงมันหิวอ่ะ ไม่ใช่หิวแค่แสงนะ หิวทุกอย่าง หิวทุกอย่างเลยอีสัตว์ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อีตับเป็ดก็เหมือนกัน ถ้าสงบเสงี่ยมเจียมตัว เหมือนอย่างที่มึงพูด หรือมึงต้องการกระแสอะมึงหาว่าทุกคนหิวแสง หิวแสง กูว่ามึงก็หิวแสงนะ เห็นไหม กูว่ามึงหิวแสง ถ้ามึงขายผ้า กูว่าถ้ามึงขายผ้าดีๆอ่ะ ไม่มีใครว่าให้มึงหรอก จริงไหมอีสัตว์ อันเนี้ยมึงไปปรึกษาเขา มึงบอกว่า มึงไม่สนใจ มึงไม่สนใจช่องเล็กช่องนั้น ช่องที่เขาด่า โอ้โห กูเห็นมึงว่าอีชาละวันเนี่ย ไฟแลบเลย เออ ไฟแลบเลย ขนาดมึงไม่ได้สนใจนะ ถ้ามึงสนใจเนี่ยจะขนาดไหนวะ มึงบอกว่าไอ้บูดเตะขี้ให้อีชาละวันเนี่ย เตะขี้ก็งับ เตะอะไรไปก็งับ กูว่ามึงว่าให้แม่มึงไหม เออ กูว่ามึงว่าให้อีไอ้ปอบอีเหลืองอ่ะ แม่นอกไส้มึงอ่ะ ไอ้ไหลเตะขี้ไปก็งับ กูเตะขี้ไปมันก็งับ กินทั้งอาหารบกอาหารน้ำเลยว่ะ ไส้เดือนกิ้งกือกินหมด อะไรขอแค่เป็นสิ่งสกปรก มันกินหมดเลยแม่มึงอ่ะ มันงับหมด ไม่ว่าขี้ ไม่ว่าไส้เดือนกิ้งกืออะ แม่มึงกินหมด เพราะมันคิดว่ามันซื้อทุกอย่างจากมึงแล้วไง อีสัตว์ พอมันจะออกตัวมันบอกว่า ถ้ามันหนักหนาสาหัสนักนัก อีฉันก็ไม่กลับไปตายที่ประเทศไทยค่ะ มันรู้อยู่แล้ว แล้วพวกกูก็รู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ตาย ไม่มาตายหรอก เพราะว่าญาติพี่น้องมึงไม่ต้อนรับมึงไงอีสัตว์ เออ ญาติพี่น้องมึงไม่ต้อนรับ มึงไม่มีญาตินะเข้าใจไหม แม้กระทั่งพี่มีพี่สาวแค่คนเดียวมึงยังทวงหนี้ออกอากาศเลยมึงยังเป่าประกาศว่ามึงเนี่ยมีบุญคุณต่อพี่ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้มึงก็เอาออกมาเป่าประกาศ อยากให้ทุกคนรู้ว่ามึงเนี่ย จิตใจดีช่วยเหลือพี่ช่วยเหลือพี่ไม่โดยไม่คิดดอกอีสัตว์ ถ้ามึงไม่พูดไม่มีใครรู้หรอกเหมือนที่กูบอกว่างั้นก็เอาเกรดลูกตัวเองออกมาโชว์สิ มึงบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พวกเราจะพูด ที่พวกเรากำลังพูดกันเนี่ยอ้าว แล้วมึงเสือกเอามาโพสทำไมอีสัตว์ ถ้ามึงโพสกูก็อยากรู้ไง กูก็อยากรู้ว่ามันเรียนเก่งจริงไหม อย่างที่มึงโอ้อวดอะ จริงไหม แหม ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่พวกเราจะคุยกันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกเราจะพูดอ้าว แล้วใครถามอ่ะ กูยังไม่เห็นมีใครถามเรื่องเกรดลูกมึงเลยมึงเอาออกมาโพสเองอีสัตว์ แล้วก็เรื่องที่ พี่มึงเป็นหนี้มึงอยากจะใช้ไม่พี่มึงโพสเหรอ พี่มึงโพสเหรอมึงเอามาโพสเพื่อที่จะโชว์ว่าตัวเองเนี่ย โอ้ฉันนี่ใจดีใจบุญเอื้อเฟื้อ พี่เนี่ยดูแลดีฉันถึงไม่คิดดอกไม่คิดต้นไม่คืนก็ได้ ใครถามอ่ะ มึงเอามาโพสเองทั้งนั้น มึงอยากให้เขารู้ว่ามึงเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนจิตใจเอื้อเฟื้อพี่น้องรักกันอีสัตว์ แหม อันเนี้ยเขาพูดเนี่ยที่มึงเอามาโพสเนี่ย มันเหมือนว่าพี่มึงน่ะ ไม่มีอันจะกินยืมมึงไง ยืมมึง มึงก็เอามาพูดโพสอวดโอ้ว่าตัวเองนี่มีเงิน อีสัตว์ ทำให้ชาวโลกเขาอยากรู้ไง เขาจะได้เบี่ยงประเด็น ไปสนใจครอบครัวมึงบ้าง หมอเอากูยังรออยู่นะกูยังรออยู่เกรดลูกมึงอะ ที่มึงอวดอะ แหมอยากจะอวดลูกชายอยากจะอวดลูกสาว ทุย สถุนว่ะ สิ่งที่เอา ออกมาโพสต์ออกมาอวดโอ้เนี่ยลูกอนุญาตไหม โอ้อวดเนี่ยเอาลูกอนุญาตไหมวะ ไม่มีปัญญาแม้กระทั่งเอารูปลูกตัวเองมาโพสต์มึงยังเสือกอยากจะโพสต์ อยากจะเขียนชื่นชมลูกตัวเอง หาปัญญา ถ่ายรูปแล้วเอารูปลูกมึงออกมาโพสต์ หาปัญญาแค่นี้ ให้ได้ก่อนทำให้ได้ก่อนปัญญาเท่าหางอึ่งอยากจะโพสต์โชว์รูปโชว์ลูกตัวเองว่าเก่งนู่นนี่นั่น มึงเคยเห็นไหมหางอึ่งอะ ปัญญามึงไม่มีเลยที่จะเอารูปลูกตัวเองออกมาโพสต์ ไม่มีปัญญาจ้าไม่มีปัญญา